ทั้งหมดความเคารพ
สวัสดีครับ เอาละครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะ ก็ในวันนี้นะครูจะมาสอนนะครับ ในเรื่องของ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะนักเรียนรู้หรือไม่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับมาสองอย่างนะครับเพื่อให้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ลึกซึ้งกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครูครับพระราชกรณียกิจคืออะไรครับ
ครับก็พระราชกรณียกิจนะอาจจะเป็น สิ่งที่พระองค์ได้ทรงงานนะครับให้แก่ พี่น้องประชาชนของประเทศไทยนะครับเช่นการทำฝนหลวงนะครับหรือหาโครงการนะครับให้แก่ เยาวชนหรือบุคคลภายในประเทศของประเทศไทยนะครับเข้าใจนะครับนักเรียน
เข้าใจครับ
ครับ
ครูคะ การทำฝนหลวงคืออะไรคะ
ก็ก่อนที่ครูจะไปในเรื่องของการทำฝนหลวงนะครับหรือฝนเทียมนะครับของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวครูนะครับจะบอกว่า ที่มาที่ไปของฝนหลวงนะครับนั่นก็คือ ในช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับในโซนภาคอีสานนะครับจะเป็น สิบห้า จังหวัดของภาคอีสานเนี่ยจะเกิดภาวะแห้งแล้งนะครับ พระองค์ก็ไม่อยู่นิ่งนะครับท่านก็ได้เห็นแก่ประชาชนนะครับท่านก็เลยคิดค้นนะครับการทำฝนเทียมนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพอากาศ ที่แห้งแล้ง ที่ภาคอีสานนะครับเพื่อที่จะจะให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้นเพื่อที่จะให้พี่น้องจากภาคอีสานเนี่ยมีน้ำกินนะครับ ก็ มันจะมีสี่ปัจจัยหลักๆนะครับในการทำฝนเทียมนะครับนั่นก็คือเราต้องดูนะครับความชื้นนะครับแล้วก็น้ำในอากาศลมและก็ ความกดอากาศของในพื้นที่นั้นนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับในการทำฝนเทียมเนี่ยเราจะมีวิธีการอยู่สามขั้นตอนนะครับก็ในการทำฝนเทียมนะครับนักเรียน เราจะเรียกง่ายๆนะครับนั่นก็คือการโจมตีแบบแซนด์วิชนะครับยังไงนะครับนั่นก็คือ การโจมตีแบบแซนด์วิชเนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่างนะครับสามขั้นตอนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะเราจะ ทำการก่อกวนก้อนเมฆนะครับยังไงนะครับ มันจะมีเครื่องบินนะครับไปก่อกวนนะครับแล้วก็โรยเกลือนะครับ เพื่อที่จะให้ก้อนเมฆเนี่ยเกิดเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับนั่นก็คือ การเลี้ยงให้อ้วนนะครับยังไงนะครับการที่เลี้ยงให้อ้วนเนี่ยเราจะทำการโรยเกลือนะครับที่มีส่วนผสม นะครับของสาร อย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ก้อนเมฆเนี่ยก่อตัวเป็นก้อนเดียวกันให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่อาจจะให้ก้อนเมฆ มีความชื้นมากขึ้นนะครับขั้นตอนที่สามนะครับนั่นก็คือการโจมตีการโจมตีนะครับ ทาง วิทยาศาสตร์นะครับก็ได้คิดค้นนะครับในเรื่องของสารนะครับและก็เกลือนำมามาผสมกันแล้วก็ไปโรยนะครับเพื่อที่จะให้ก้อนเมฆเนี่ยเกิดการกระตุ้นนะครับเพื่อที่จะให้ก้อนเมฆ เปลี่ยนจากก้อนเมฆให้มีความชื้นมากขึ้นและก็ให้ฝน ลงมาได้ ดีนะครับได้เยอะนะครับก็จะเป็นการทำฝนเทียมนะครับแบบคร่าวๆเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจง่ายนะครับ
ครูครับ แล้วในหลวงรเก้าเล่นกีฬาอะไรบ้างครับ
ก็ในด้านกีฬานะครับที่พระองค์ได้ทรงเล่นนะครับนั่นก็คือกีฬาเรือใบนะครับแล้วก็กีฬาเรือใบที่ท่านเล่นเนี่ยท่านก็ได้รับนะครับเหรียญโอลิมปิกนะครับระดับสูงสุดนะครับ ก็ ท่านก็ได้เป็นที่ยอมรับนะครับอของระดับโลกนะครับว่าท่านเนี่ยเก่งในด้านของ กีฬาเรือใบนะครับ กีฬาที่สองนะครับนั่นคือเป็นกีฬาแบดมินตันนะครับกีฬาแบดมินตันเนี่ยท่านก็ได้นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพื่อที่อาจจะให้คนไทยได้เล่นนะครับว่าท่านได้คิดค้นนะครับว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ยคนไทยสามารถเล่นได้สามารถที่จะไปแข่งระดับโลกได้ด้วยสรีระร่างกาย ที่สามารถ ไปเทียบนะครับกับ ต่างชาติได้นะครับก็อย่างปัจจุบันนะครับทุกคนก็ได้รู้นะครับว่ากีฬาแบดมินตันของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ย ได้รับเหรียญมากมายนะครับและก็ เป็นระดับต้นๆของโลกนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่า พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย มีกี่โครงการนะครับ ก็ครูบอกเลยนะครับว่ามีเยอะนะครับอย่างที่ครูจะบอกคร่าวๆนั่นก็คือมี สี่พัน นะครับเกือบ สามพัน เกือบเกือบ สี่พัน นะครับนักเรียนก็อยากให้ทุกคนเนี่ย นะครับ ได้รู้นะครับว่า ท่านเนี่ยได้ทรงเหนื่อยมากๆนะครับในการช่วยเหลือและพัฒนาประเทศประเทศชาติของเรานะครับก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักนะครับในเรื่องนี้นะครับก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ครูก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ย กลับไปทำความดีนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับและประเทศชาติของเราในวันหน้าครับ ก็ในวันนี้นะครับครูอยากถามว่านักเรียนได้อะไรบ้างครับอ่า
เกี่ยวกับฝนเทียมครับ
ฝนเทียม
เกี่ยวกับ ผมได้รู้ว่าในหลวงเล่นกีฬาเรือใบครับ
อ๋อคนนี้
ได้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำฝนหลวงค่ะ
อ่าอันนี้ล่ะ
ได้รู้ว่าในหลวงรเก้าเล่นกีฬาเก่งครับ
อ่าโอเคผมมือให้ตัวเองครับนักเรียน ก็สำหรับวันนี้นะนักเรียนครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับนะครับนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ